ครับสวัสดีครับมาดูสกูปปี้นะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับ โค้ดขึ้นโค้ดห้าสองครับ ครับ หาไปหามา มาเจอตัวปัญหาแล้วนะครับ ขึ้นโค้ดห้าสองลบไปแล้วลบไปแล้วกลับมาโค้ดเดิมครับ นี่ครับหรือ สายไฟนะครับสายไฟแตะโครงครับ นี่ครับ ดูครับนี่ครับ สายนี้ เห็นไหมครับ เห็นทองแดงทะลุเลยครับ นี่ครับ สีกับโครงครับ นี่ครับรอยสี สีกับเครื่องครับจนสายไฟทะลุ ไปขึ้นขึ้นโค้ดห้าสองครับ เพราะว่าทีแรกลบลบไปแล้ว แล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครับขึ้นโค้ดเดิม ก็เลยรู้ลื้อดูนะครับ ปรากฏว่า สายไฟรั่วนะครับแตะโครงครับนะครับ ครับ เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ หาตาเลือกเหมือนกันนะครับนี่ ครับ บอก ใครที่เจอปัญหา ลองลองลองแกะดูนะครับถอดกรองอากาศออก เนี่ยอยู่แถวๆนี้ครับ เป็นจุดรวมรวมสายนะครับ ครับผมนี่ครับ น่าจะ สีมานานแล้วแหละ เพราะว่าเครื่องก็จน เป็นรอยไหม้เลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะมาทำการแก้ไขนะครับครับผมสวัสดีครับ